サワディーカー、
สวัสดีนี่จิโกโร่จากซูซูกิโนะนะคะเรานำนิตยสารมงลี่สเปโต
すすきのジゴロウです。えー、月刊スパチョーク通信のろくがつ号をお伝えしてまいります。
นิวส์ฉบับเดือนมิถุนาย
今回ちょっと遅くなってしまいました。
นมานำเสนอให้กับคุณ ครั้งนี้มันช้าไปนิดหน่อย
申し訳ございません。えっと、理由はですね、
ขอโทษ
先日の
สาเหตุคือผมไปชมเกมเยือนกับเซนไดมาแบบ
アウェー仙台戦をですね、私現地で観戦しておりまして、
สดๆและไม่มีเวลาตัดต่อวิดีโอ
そのね、ちょっと動画編集で手が回りませんでした。で、全編日本語ではありますけれどもね、もし興味がありましたら、ご鑑賞いただければなと
หนังเรื่องนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งเรื่อง แต่ถ้าคุณสนใจก็ลองไปดูได้เลย
思います。それでは始めてまいりましょう。
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
だいじゅうさん節のモンテディオ山形戦
สุภโชคไม่ได้อยู่บนม้านั่งสำรองในการแข่งขันรอบที่สิบสาม
だったんですけれども、えー、スパチョーク選手、こちらはベンチ外となりました。
กับมอนเตดิโอยามากาตะ
で、これはもう理由は明確でして、
สาเหตุน่าจะมาจากตารางงานที่ยุ่ง
過密日程が続いていたこともありましたので、まあ、コンディションを考慮してのね、まあ、休養の
และเหตุผลที่เขาหยุดงานก็เพื่อพิจารณาถึงสภาพร่างกายของเขา
意味合いが強かったかなと思われます。で、試合の方ですけれどもね、まあ、いち対ゼロで
การแข่งขันจบลงด้วยชัยชนะที่น่าตื่นตะลึง
チームは見事勝利いたしました。
หนึ่งถึงศูนย์
で、スパチョークも休養が取れた上でですね、チームも勝利できましたし、
โดยที่สุภโชคได้พักด้วยจึงทำให้ทีมคว้าชัยชนะได้การได้รับสามแต้มจากเกมเยือนถือเป็นผลลัพธ์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้
アウェーでね、勝ち点さん獲得っていうのは、まあ、文句なしの結果と言っていいんじゃないかなと思います。はい、続きましてだいじゅうよん節のジュビロ磐田戦、
สุภโชคเตรียมออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองนัดรอบ
スパチョークはベンチスタートとなりました。
สิบสี่ พบกับจูบิโลอิวาตะ
で、後半の頭からですね、途中出場をしたんですけれども、
เขาลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงเริ่มครึ่งหลัง
試合の方はですね、
อย่างไรก็ตามทีมกลับเสียไปถึงสามประตูในครึ่งแรกเกม
前半でさん失点してしまいまして、もうスパチョークが出場する前からね、もうちょっと試合が壊れた
และอยู่ในภาวะสับสนวุ่นวายตั้งแต่ก่อนที่สุภโชคจะลงสนามเสียอีก
状態になってしまっていました。で、非常にね、こう厳しい展開ではあったんですけれども、まあ、後半はですね、
แม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากมาก แต่สุภโชคก็สร้างจังหวะรุกได้อย่างหนักในครึ่งหลัง
このスパチョークがまあ攻撃のリズムを作りまして、
และเป็นกำลังสำคัญให้ทีมทำแต้มไปได้สองแต้ม
チームがね、にてん取り返す原動力にはなりました。なんですけれども、まあ、序盤のね、
อย่างไรก็ตามจำนวนประตูที่เสียไปในช่วงแรกมีผลกระทบ
大量失点が響きまして、最終的にはまあに対よんということで、
และสุดท้ายพวกเขาต้องพ่ายแพ้อย่างเจ็บปวด
まあ、かなり痛い敗戦となってしまいました。
ด้วยคะแนน สองต่อสี่
だいじゅうご節のいわきエフシー戦、これ結論から申しますと、
นัดที่สิบห้าพบกับอิวากิ เอฟซี
いちいちのね、
ผลการแข่งขันเสมอกันหนึ่งถึงหนึ่ง
ドローという結果に終わりました。で、スパチョークは
สุภโชคลงเล่นเป็นตัวสำรองนาทีที่
ろくじゅうななふんから途中出場
หกสิบเจ็ด
となったんですけれども、なかなかね、試合の流れを変える
แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเกมได
ところまではね、ちょっと届きませんでした。
้ แม้ว่าซัปโปโรจะได้ประตูแรกแต่ครึ่งหลังก็มาโดนตามตีเสมอ
で、札幌は先制点を奪ったんですけれども、後半に追いつかれてしまいまして、そのままドローという結果に終わりました。
จนเกมจบลงด้วยการเสมอ
で、内容自体は、まあ、決して悪くはなかったんですけれども、
แม้ว่าเนื้อหานั้นจะไม่ได้แย่เลย
どうもね、勝ちきれないっていう、ここ最近の
แต่ดูเหมือนว่าปัญหาล่าสุดของพวกเขาในการไม่สามารถชนะได้ก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง
課題がね、また出てきてしまったかなと、そんな印象です。で、まあ、チームとして本当ね、いまいち波に乗り切れていない感じが、まあ、続いて
มันยังรู้สึกเหมือนว่าเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีในฐานะทีม
おります。まあ、ただね、そんな中でもスパチョークは、まあ、随所に光るプレーを見せてくれてはいたんですけれども、
ท่ามกลางสถานการณ์ทั้งหมดนี้ สุภโชคก็แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมบ้าง
まあ、ちょっとね、それが活かしきれる状況ではね、なかったっていうのが残念だったなと。
ประปราย แต่โชคร้ายที่เขาไม่สามารถใช้มันได้อย่างเต็มที่
でですね、せっかくこうチャンスになりそうなね、状況を作ったところもあったんですよ、スパチョークは。
แม้ว่าจะสร้างสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะสร้างโอกาสได
ただ、パスの出しどころがこうなくてですね、
้ แต่สิ่งที่สะดุดตาคือพวกเขาดูคับแคบเล็กน้อยในการเล่นโดยไม่มีทางส่งบอลเลย
ちょっと窮屈そうにプレーしていたのはね、印象に残っております。具体的に言いますとねやっぱりボールをね、こうもらう側の
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่นที่รับบอลมีการเคลื่อนไหวไม่เพียงพอ
動きが足りないですね。だからもう少し周りの選手が
ฉันคิดว่าถ้าผู้เล่นรอบตัวเขาเคลื่อนไหวมากกว่านี้หน่อย
動けば、スパチョークの良さっていうのもね、もっと出たんじゃないかなと、
เขาก็คงสามารถแสดงจุดแข็งของเขาออกมาได้ดีขึ้นในการแข่งขันรอบที่
そう思います。はい、だいじゅうろく節の富山戦。
สิบหกกับโทยามะ
こちらはですね、スパチョークはスタメン出場となりました。
สุภโชค ได้ลงสนามเป็นตัวจริง
で、試合の終盤に交代しております。
แต่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกม
で、序盤からですね、この試合は札幌がボールを支配しまして、もう圧倒的にこう攻め込む展開になったんですけど、
ตั้งแต่ต้นเกมซัปโปโร รองบอลได้เหนือกว่า และเปิดเกมรุกได้อย่างเหนือชั้น
なかなかゴールがね、奪えませんでした。
แต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้
で、そうこうしているうちに逆に先制を許してしまうと。
ตรงกันข้ามพวกเขากลับเสียประตูแรก
もうこれまでにもね、もう何度も見られたね、もどかしい流れになりました。でも攻撃はできてるんです。
ทำให้เกิดเหตุการณ์น่าหงุดหงิดที่เราเคยเห็นมาก่อน แม้ว่าพวกเขาจะสามารถโจมตีได้
攻撃はできてるんですけど、シュート数がやっぱり足りないです。
แต่จำนวนการยิงที่พวกเขาทำกลับน้อย
で、得点力不足っていうね、課題がまあ浮き彫りになっ
และดูเหมือนว่าปัญหาของพวกเขาคือการไม่มีพลังในการทำประตู
た印象です。まあ、そんな中でですね、スパチョーク選手は、まあ、守備ね、
ในสถานการณ์นี้สุภโชคได้แสดงท่วงท่าการเคลื่อนไหวอันทรงพลังในการสลายแนวรับของคู่ต่อสู้
相手の守備を崩す場面では、まあ、非常にね、効果的な動きを見せていまして、攻撃のね、アクセントとしてはもうしっかり
และทำหน้าที่เสริมแนวรุกได้ด
機能しておりました。ただですね、本当彼の仕掛けに対しての、やっぱり味方の動き出しですとか、
ี อย่างไรก็ตามเพื่อนร่วมทีมของเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือจบสกอร์ได้อย่างแม่นยำ
フィニッシュのね、精度が伴わなくてですね、
เพื่อตอบโต้การเคลื่อนไหวของเขาและส่งผลให้มีหลายกรณีที่เขาไม่สามารถใช้โอกาสของเขาได้อย่างเต็มที่
結果的にね、これチャンスを生かしきれなかった場面っていうのもまあ目立ちました。だからチーム全体としてですね、もう少し積極的にシュートを狙う姿勢っていうのはね、
ในฐานะทีมเราจะต้องมีความกล้าในการยิงมากขึ้นหน่อย
必要だなと。まあ、それでも、後半途中から出場しましたアマドゥ選手がね、これ同点ゴール決めます
อย่างไรก็ตามอามาดูที่ลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังกลับยิงประตูตีเสมอได้และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก่อนจบเกมอาโอกิ
と、試合終了間際ね、アディショナルタイムに青木選手がね、もう見事な直接フリーキックを決めまして、逆転しました。
ก็ยิงฟรีคิกอันยอดเยี่ยมเข้าไปพลิกเกมได้สำเร็จ
逆転です。まあ、課題はかなりね、いっぱいあるんですけれども、最終的にはに対いちで札幌が勝利を収めることができまし
แม้ว่าจะยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไข แต่สุดท้ายซัปโปโรก็คว้าชัยชนะด้วยสกอร์
た。ちなみにですね、このアマドゥ選手の同点ゴールなんですけれども、間接的にね、これアシストしたのがスパチョークで、
สองถึงหนึ่ง เป็นสุภโชคที่แอสซิสต์ทางอ้อมให้อามาดูยิงตีเสมอ
まあ、ゴールが決まった後ね、アマドゥと一緒に、あの、彼の、
และหลังจากยิงประตูได
こういうね、こういうゴールパフォーマンスを演じて喜んでおりました。
้ เขาก็ร่วมแสดงความยินดีกับอามาดูด้วยอย่างมีความสุข
はい、だいじゅうなな節の鳥戦ですけれどもね、スパチョークはスタメン出場
ในนัดที่สิบเจ็ดที่พบกับโทสุสุภโชค ได้ลงสนามเป็นตัวจริง
しました。で、試合の終盤までプレーして、そこで交代と
แต่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกม
いう形でしたけれども、
ซัปโปโรพยายามดิ้นรนตั้งแต่เริ่มเกมโดยเสียไปสองประตูในครึ่งแรก
立ち上がりからですね、札幌はちょっと苦しい展開でして、前半のうちにですね、にてんを失ってしまいます。
で、しかもですね、これ前半の
นอกจากนี้ก่อนจะจบครึ่งแรกผู้เล่นสำรองอย่างจอดีก็เล่นได้อย่างแย่มากจนได้รับใบเหลืองใบแรก
終了間際にですね、途中出場のジョルディがありえないね、ラフプレーを行いまして、ここでいちまいめのイエローカードを
หลังจากนั้นไม่นานการปะทะกับผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามได้รับการตัดสินว่า
もらってしまいます。で、その直後にですね、相手ゴールキーパーとこう激突したんですね。
เป็นการเล่นที่อันตราย
これが危険なプレーと判断されまして、
ส่งผลให้ได้รับใบเหลืองใบที่สอง
にまいめのイエローカードを
นั่นหมายความว่าเขาถูกถอดออกจากเกมหลังจากเข้าสู่เกมประมาณเจ็ดนาทีการกระทำที่โง่เขลาอย่างสิ้นเชิงนี้
もらいました。これでなんと出場からね、たったのななふん程度で退場と。これ全くこれ話にならない愚行でして、これでチームはね、窮地に陥ってしまいます。
ทำให้ทีมมาตากะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากทีมโดยรวมเล่นได้แย่มาก
で、チーム全体として非常に内容が良くなくてですね、前半だけ見ますと、まあ、ほぼね、完敗と言ってもいいような状況でした。
และถ้าเราดูแค่ครึ่งแรกก็อาจพูดได้ว่า เราพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง
まあ、ただ、後半に入ってから一転しまして、札幌がね、息を吹き返して反撃を開始いたします。
อย่างไรก็ตามในครึ่งหลังซัปโปโรเริ่มกลับมาได้และเริ่มโต้กลับ
で、人数的にはね、不利だったにもかかわらず、まあ、選手一人一人がね、まあ、気持ちを見せるプレーをしてくれまして、
ถึงแม้จะด้อยกว่า แต่ผู้เล่นแต่ละคนก็แสดงความมุ่งมั่นขณะเล่น
スパチョークもその中で攻撃のね、
และสุภโชค
起点としてよく働いてくれました。
ยังเล่นได้ดีในฐานะจุดเริ่มต้นของการโจมต
で、中盤でボールをね、引き出してリズムを作ったりですとか、まあ、前線へのパスのね、供給源となったりとかね、
ี สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาปรากฏให้เห็นอย่างเต็มที่ตลอดทั้งเกม
まあ、彼らしいプレーっていうのが随所に見られました。
ไม่ว่าจะเป็นการดึงบอลออกไปในแดนกลางเพื่อสร้างจังหวะหรือจ่ายบอลไปยังแนวหน้า
まあ、さらにですね、相手のね、方も途中で退場者出まして、これで人数的にね、あのー、イーブンになったことで、
นอกจากนี้ทีมฝ่ายตรงข้ามยังมีผู้เล่นโดนไล่ออกจากสนามในช่วงกลางเกมอีกด้วยและเมื่อจำนวนผู้เล่นเท่ากันซัปโปโรก็สามารถยกระดับความพยายามในการรุกของพวกเขาได้แม้ว่าพวกเขาจะสร้างโอกาสได้หลายครั้ง
札幌はね、一気に攻勢を強めます。で、何度かね、チャンス作ったんですけれども、最終的にね、いってん返すのにとどまりまして、まあ、反撃及ばずという結果となりました。で、まあ、試合全体通してみますと、まあ、前半の内容がちょっとひどくてですね、まあ、そのツケを最後まで、
และการโต้กลับของพวกเขาก็ยังไม่เพียงพอ
まあ、払いきれなかったなという印象でした。
อย่างไรก็ตามมีบางแง่มุมที่น่ายินดีในวิธีที่พวกเขาต่อสู้ในครึ่งหลัง
まあ、ただね、後半の戦いぶりっていうのは希望が持てる部分もありましたし、スパチョークのね、
และฉันคิดว่าความพยายามของสุภโชคนั้นโดดเด่นมาก
奮闘も光っていたと思います。だいじゅうはち節の仙台戦なんですけれども、スパチョークはこの試合ベンチ外となりました。
สำหรับแมตช์รอบที่ สิบแปด กับเซนไดสุภโชคไม่ได้นั่งอยู่บนม้านั่งสำรอง
で、これ後に分かったことなんですけれども、
ต่อมาได้มีการเปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บนั้นเป็นสาเหตุ
どうやらですね、怪我の影響だったということでして、
และส่งผลให้เขาปฏิเสธที่จะเรียกตัวติดทีมชาติไทยด้วย
これによってですね、もうタイ代表への招集も辞退することとなっております。
เขาไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันระหว่างทีมสีแดงกับทีมสีขาวที่เกิดขึ้น
で、仙台戦の後にですね、行われた紅白戦にも出場していなかったようでして、
หลังจากการแข่งขันที่เซนไดเลย
まあ、ちょっとコンディションのね、面での不安っていうのが見え隠れしております。
และมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความกังวลเกี่ยวกับอาการของเขา
なんですけれどもね、クラブからは、こう公式に怪我の詳細な発表っていうのは出ておりませんので、まあ、現時点ではまあ軽傷と
อย่างไรก็ตามทางสโมสรยังไม่ได้ประกาศรายละเอียดอาการบาดเจ็บอย่างเป็นทางการ
いうふうには見られております。
และเชื่อกันว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้เป็นเพียงอาการเล็กน้อยเท่านั้นอย่างไรก็ตามเขาต้องพักอยู่ข้างสนามหลายครั้งในฤดูกาลนี้
とはいえですね、まあ、ここまでのシーズンでもたびたびね、離脱がありまして、やっぱりね、怪我による稼働率の低さっていうのは非常に気になるところです。
และอัตราการพร้อมลงสนามที่ต่ำเนื่องจากอาการบาดเจ็บถือเป็นปัญหาที่น่ากังวลอย่างแท้จริง
で、札幌サポーターの中からもですね、まあ、この点を指摘する声っていうのはいっぱい上がっております。で、実力はもう間違いない。
แฟนซัปโปโรหลายคนก็ได้ชี้ให้เห็นปัญหานี้เช่นกัน
なんだけれども、ここまで稼働率が低いと、戦力としての計算は立たないぞと。
ไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสามารถของพวกมันแต่ด้วยอัตราการใช้ที่ต่ำเช่นนี้
まあちょっと彼自身もね、まあ今が正念場かもしれないです。
จึงไม่สามารถคำนวณประสิทธิภาพของพวกเขาในฐานะกองกำลังต่อสู้ได้
で、これ札幌にとっても痛手だったんですけれどもね、タイ代表にとってもまあ、彼の不在っていうのはまあ大きくて、
แน่นอนว่ามันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับซัปโปโรแต่การขาดหายไปของเขาถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับทีมชาติไทยเช่นกันและฉันเข้าใจว่านี่ทำให้พวกเขาแพ้ให้กับเติร์กเมนิสถาน
で実際ね、トルクメニスタン相手にまあ敗れるという結果になったということは私も把握しております。まあ、アジアカップ本戦出場に向けて黄色信号がね、灯っておりまして、まあ、ちょっと代表のね、将来にも影響を及ぼしかねない状況ですね。まあ、それだけスパチョークっていうのは、まあ、チームにとって重要な存在であることをね、まあ、改めて
เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าผู้เล่นอย่างสุภโชค มีความสำคัญต่อทีมมากแค่ไหน
感じさせられます。で、これ仙台戦の方なんですけどもね、まあ、いちいちの
การแข่งขันจบลงด้วยการเสมอกัน หนึ่งถึงหนึ่ง
ドローに終わりました。で、私自身も
ฉันไปที่นั่นเพื่อชมงานนั้น
現地でね、
และสภาพอากาศก็แย่มาก
観戦していたんですけども、とにかく天候がひどかったです。
สภาพอากาศเลวร้ายมาก มีทั้งลมแรงฝนตกหนัก
もう強風に大雨で、
และอาจถึงขั้นฟ้าแลบ
もうさらにはね、もう
ทำให้ต้องหยุดการแข่งขันไป
雷、雷の影響で試合がこう中断するというようなね、非常に難しいコンディションでした。
ถ้าพูดตามตรงฉันไม่คิดว่านี่คือเกมที่เราสามารถตั้งคำถามถึงเนื้อหาได้
で、正直内容云々をね、超えるような試合ではなかったように思います。
ในสถานการณ์เช่นนั้น
そんな中でですね、アウェーで、まあ、勝ち点いちを持ち帰ったっていうこと自体はですね、
การที่เราสามารถนำแต้มกลับบ้านได้หนึ่งแต้มเมื่อไปเยือนทีมเยือนถือเป็นคำชมเชยในระดับหนึ่งแต่เพื่อที่จะมุ่งเป้าไปที่การเลื่อนชั้นสู่เจหนึ่ง
まあ、一定の評価はね、できるかなと思いますけれども、まあ、ジェイワン昇格を目指す上ではですね、どうしても勝ち点さんがね、欲しい一戦でした。
นี่คือแมตช์ที่เราจำเป็นต้องคว้าสามแต้มให้ได้จริงๆการจับฉลากครั้งนี้ทำให้การลุ้นเลื่อนชั้นยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกและอาจกล่าวได้ว่าทีมกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตในช่วงพักการแข่งขันสถานการณ์ทีมซัปโปโรเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อันดับแรกบาบาซึ่งเป็นผู้สนับสนุนกองกลางย้ายไปคาชิวะเรโซในเจหนึ่งลีกนอกจากนี้กองหน้าคิมคุนฮีจะออกจากทีมเนื่องจากสัญญาของเขาจะหมดลงความพ่ายแพ้ทั้งสองนัดนับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ต่อความแข็งแกร่งของทีมในขณะเดียวกันมีผู้เล่นใหม่เข้าร่วมทีมสามคนก่อนอื่นมาริโอเซคิโอ
うん、この引き分けでですね、ちょっと昇格争いは、まあ、より厳しいものになって、チームとしても正念場をね、迎えていると言えるんじゃないかと思います。さて、このブレイク期間中にですね、札幌のチーム状況にも大きな動きがありました。で、まずはですね、中盤を支えていました馬場選手がですね、ジェイワンの柏レイソルへと移籍いたしました。で、あと、フォワードのキム・ゴンヒ選手も契約満了でチームをね、離れることとなりました。いずれもですね、戦力的にはちょっと痛い離脱となってしまいました。ただ、その一方でですね、新たにさん選手がね、こう加入してきています。で、まずは得点源として大きな期待がかかっているのが、ブラジルのね、シャペコエンセから加入いたしました、マリオ・セルジオ選手。
กองหน้าที่ย้ายมาจากชาปาโคเอนเซ
まあ、札幌がね、今シーズンずっと課題としてきている
ในบราซิลคาดว่าจะเป็นแหล่งที่มาของประตูที่ยอดเยี่ยมนอกจากนี้ยังมีมิยักเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายเข้ามาร่วมทีมด้วยเขาเป็นผู้เล่นที่ได้รับการพิสูจน์แล้วซึ่งเคยคว้าแชมป์มาแล้วในอดีต
決定力不足をね、解消してくれる存在として非常に注目されております。えー、さらにですね、左利きのセンターバックの宮選手が加わりました。えー、この選手はですね、過去にタイトル経験もね、している実績のある選手でして、ディフェンスラインにですね、落ち着きと経験値をね、もたらしてくれそうだなという選手です。
และน่าจะนำความสงบและประสบการณ์มาสู่แนวรับ อีกคนหนึ่งคือซี
で、もう一人ですけれどもね、
บียูรากามิซึ่งมีบทบาทสำคัญในการพาโอมิยะอาดิจาเลื่อนชั้นจากเจสามขึ้นมาเจสองในฤดูกาลที่แล้วนอกจากนี้เขายังได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นเจสามเบสไซอีกด้วยดังนั้นทักษะของเขาจึงเป็นที่รู้จักกันดีความสนใจจะมุ่งเน้นไปที่การต่อสู้ในอนาคตเพื่อดูว่าทีมจะฟื้นตัวได้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากความเด็ดขาดของมาริโอเซคิโอ
えー、去年、大宮アルディージャをこうジェイスリーからジェイツーにね、昇格させた立役者の一人でもあるね、センターバックの浦上選手。で、こちらはですね、個人としても去年のジェイスリーのベストイレブンに選ばれておりまして、その実力はね、まあ、折り紙付きという選手になります。で、このさんにんの加入によってですね、チームがまあどこまで生まれ変わるかっていうのが今後のね、戦いに注目が集まるところです。で、特にマリオ・セルジオ選手の決定力。これが機能すればですね、攻撃面での改善が一気に進む可能性もありますし、
สามารถนำมาใช้ได้ทีมก็มีโอกาสจะเห็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ในฝั่งเกมรุกและมันจะน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าสุภโชคจะเฉิดฉายในสถานการณ์นี้แค่ไหน
まあ、その中でスパチョーク選手がね、どう輝くかっていうところもね、非常に楽しみなポイントです。で、札幌は現在じゅうにいです。で、昇格の可能性があるプレーオフに
ปัจจุบันซัปโปโรอยู่อันดับที่
例年のね、データからいきますと、
สิบสอง
残り試合はですね、さんしょう
โดยอ้างอิงจากข้อมูลในปีที่ผ่านมาเพื่อจะผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟซึ่งมีโอกาสเลื่อนชั้นทีมจะต้องสะสมคะแนนในเกมที่เหลือ
いっぱい。このペースで勝ち点を積み上げていかないと届かない計算となります。もうシーズンね、半ばなんですけど、もうすでにもう崖っぷちです。
ด้วยอัตราการชนะสาม
まずはですね、
นัดแพ้หนึ่งนัดแต่เราก็ใกล้จะพังทลายแล้วขณะที่บันทึกวิดีโอนี้ยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะมาถึงเกมการแข่งขันรอบที่
スパチョフの復帰、これを願います。で、この動画を収録している時点ではですね、だいじゅうきゅう節の今治戦は、まあ、間に合うかどうかちょっと微妙ですね。
สิบเก้า กับอิมาบาริได้ทันหรือไม่ฉันเสียใจมากที่ไม่สามารถบอกข่าวดีให้คุณได้
まあ、なかなかね、良いニュースをお伝えできていないというのがね、まあ、非常に心苦しいです。まあ、スパチョフの大活躍で札幌が見事な快勝、
ด้วยการเล่นอันยอดเยี่ยมของสเปโตทำให้ซัปโปโรสามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ
まあ、ジェイワン昇格が射程圏内みたいなこう話題をお届けしたいんですけど、まあ、こればかりはね、ちょっと応援すること以外にはね、やれることはございません。
ฉันอยากจะนำข่าวแบบนี้มาบอกคุณ
で、ところでですけどもね、
แต่ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้นอกจากสนับสนุนคุณ
弟のスパナット選手、あと、ご家族の方が、まあ、オフを利用してですね、札幌に来ているようなんですけど、
อีกอย่างดูเหมือนว่าน้องชายของคุณสปานะจะมาเที่ยวซัปโปโรในวันหยุดของเขาฉันสงสัยว่าเขามาหาสเปโต้หรือเปล่านะ
これ、スパチョ君に会いに来ただけなんですかね。まあ、ついでにちょっと練習見学とかしてくれてないかなとかね、思った札幌サポーターっていうのはまあ私だけではね、ない。
ฉันไม่ใช่แฟนซัปโปโร คนเดียวที่หวังว่าพวกเขาจะได้ชมการฝึกซ้อมด้วยตอนนี้พอแค่นี้ก่อนหากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดสมัครสมาชิก
はい、ということで今回は以上となります。この動画がですね、少しでも参考になったなと思ってくれたならば、えー、チャンネル登録と高評価の方をぜひよろしくお願いいたします。
และกดไลค์ช่อง
なおですね、次回ははちがつ号
ฉบับถัดไปจะเป็นในเดือนสิงหาคมครับ
としてお送りする予定となっております。
เอาล่ะ
それではね、この辺で
ฉันจะทิ้งมันไว้ที่นี่ก่อน
失礼いたします。ご視聴ありがとうございました。
ขอบคุณที่รับชมครับลาก่อน。
それでは、失礼します。さよなら。